มันหลดอยู่ซื่อๆอยู่ พ่อกับแม่เพิ่นมักผู้หนึ่งหลังเถื่อ ลาเอา แต่งงานสลา กับผู้หันผู้หันแม่ว่าพ่อว่าเนี่ย พระเจ้าก็ดีอยู่เพิ่นว่า ผู้เป็นลูกว่าแม่นอยู่ดีอยู่แต่ข่อยบ่มักเพิ่นว่าเห็นบ่ แม่นบ่แม่นก็คือเดา แต่ว่าคันครูบารมีเพิ่นพอกันยามใดโลด คือเพิ่นว่า เห็นปุ๊บก็แม่นปั๊บแล้วเกิดความฮักโลดเพิ่นเรียกว่าบุพเพสันนิวาสอุ้ย ตัวนี้ฮะ บุพพะตัวนี้ก็หมายว่าในการก่อนสันนิวาสแปลว่าเคยอยู่ร่วมกันมาในการก่อน เคยเป็นผัวเป็นเมียกันมาในการก่อน เพิ่นจะเรียกว่าบุพเพสันนิวาส จึงเกิดฮักกันจะได้แต่งงานกันจะได้อยู่นำกัน อันนี้ยกมาเป็นตัวอย่าง บางคนมันเป็นคู่บารมีกันมา เห็นผู้สาวปากคือ เอาผู้นี้ดอกมันจังดาเฮาบ่เป็นพะนะ เมื่อบ่ เนาะแต่ที่เคยได้ยินอยู่ตัว เอาผู้นี้ดอกว่าเป็นลูกศิษย์หลวงตาเนี่ยครับ บัดนั้นเฮาเห็นหยังมันจังดาบ่เป็นว่าซั่น ปากคือว่าซั่น